จากที่เราเห็นที่ผ่านๆมาในเมืองไทยเนี่ยในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยภูเก็ตเนี่ยเป็นตลาด 1 ใน 3 ตลาดหลัก เป็นอันดับ 2 ที่รองมาจากกรุงเทพในแง่ของการลงทุน แล้วก็มีนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศเนี่ยสนใจตลาดภูเก็ตเป็นอย่างมาก หลังจากที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่เป็นสิ่งที่ภูเก็ตเท่านั้นที่ได้ประสบแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างประเทศเนี่ยก็คือ นักลงทุนเนี่ยได้ชะลอการตัดสินใจ แล้วก็อยากที่จะรอดูสถานการณ์ว่าในช่วง ปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไร แต่จากที่ผ่านมาในช่วง 7-8 เดือนเนี่ยได้มีการสอบถามได้มีการพูดคุย รวมถึงทางเจ้าของโรงแรมเนี่ยก็ได้มีการเตรียมตัวค่อนข้างเยอะ ทางเราเนี่ยมองว่า ในส่วนของ activity ทางด้านการลงทุนเนี่ย สำหรับ Q4 แล้วก็ Q1 ปี 2021 เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ แต่เราเชื่อว่า gap ระหว่างทางนักลงทุน แล้วก็ทางเจ้าของโรงแรมเนี่ยน่าที่จะ มีความใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราน่าที่จะได้เห็นการซื้อขายการเปลี่ยนมือ transaction เนี่ยได้เกิดขึ้นในส่วนของโรงแรมเนี่ยประมาณ ในช่วงหลังของปีหน้าครับผม
มีความคิดเห็นว่าในบทบาทของการตลาดนี่ต้องโจสแลงนะครับครับ JL นะครับพอดีผมก็เป็นลูกค้าของโจสแลงก่อนหน้านี้เมื่อสักปีกายนะครับก็เห็นว่าตลาด ก็คิดเหมือนกันว่าหลังจากโควิดแล้วโจสแลงก็เป็นที่ปรึกษาทางเราอยู่ก็มองตลาดมุมมองว่าต้องเป็นตลาดที่ต้องปรับเปลี่ยน ยุทธศาสตร์ของเทรนด์ที่จะถึงเพราะว่าตลาดต่อไปนี้จะเป็นตลาดกลุ่ม long stay สุขภาพหรือเป็นตลาดที่เกี่ยวกับ คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ไอสิ่งที่ตลาด mass นี่จะเริ่มหายนะครับแล้วก็เริ่มหายไปอาจจะบางลงนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่จะมาเป็นตลาด long stay นี้ก็จะต้องเกิดจาก ผู้ประกอบการเองหรือจิตวิญญาณของผู้ประกอบการเองต้อง มีส่วนที่ต้องปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ต้องเป็นช่วงปรับเปลี่ยนที่quick win ด้วยเพื่อที่จะให้เข้ากับ product และสินค้าที่กลุ่มตลาดและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ
ก็จะมาเขาเรียกว่าตอกย้ำเรื่องของที่โจสแลงบอกว่าเมื่อตอนโควิด-19 ที่ผ่านมาเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะ Panic อยู่ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับซึ่งมองแล้วว่าไตรมาส Q4 ของปีนี้แล้วก็ Q1 ของปีหน้าเนี่ยราคาที่เป็นราคาที่เหมาะสมหรือ fair price เนี่ยก็จะปรับมาใกล้เคียงกัน demand และ supply เนี่ยน่าจะเรียกว่าน่าจะมาบรรจบกันได้นะครับผมมองว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะมีเรียก transition ที่ดีระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะครับเกิดมากขึ้น อันที่ 2 เกิดจากการที่ผู้ประกอบการเองเนี่ยปรับตัวนะครับจาก การให้บริการ Service นะครับเป็นเรื่องของ Health and Wellness มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ Product เนี่ยเหมือนว่ามี Product ใหม่ การที่ Investor หรือนักลงทุนเองเนี่ยอยากจะซื้อหรืออยากจะช็อป Product พวกนี้เขาก็มีเขาเรียกว่าโอกาสในการตัดสินใจในการที่จะ invest มากขึ้น เพราะว่าเทรนด์ในอนาคตของโลกเนี่ยนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าจุดรองรับตลาดท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นเทรนด์นี้ไปอีก 3-5 ปีนะครับซึ่ง Investor เองเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเขาก็ต้องมองอยู่แล้วว่า Product ที่เขาจะลงทุนเนี่ยนะครับมีอะไรที่แตกต่างกว่าคนอื่นนะครับมี Margin หรือว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาไปเขาเรียกว่า take profit ในอนาคตยังไงได้บ้างนะครับ
จากที่ได้ติดตามผลงานของทางคุณก้าน แล้วก็โดยเฉพาะโครงการ The Beach กะตะพลาซ่าเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันมีน่าสนใจในหลาย ๆ ด้าน เพราะว่าอย่างที่คุณก้านได้เรียนนะครับว่าการที่เราไม่ มาถึงจุดนี้เนี่ยแล้วเราก็ go after ลูกค้าในกลุ่มเดียวกันเนี่ยในอนาคตเนี่ยการแข่งขันมันจะมีสูงมากขึ้น แล้วเวลาเกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ยมันจะต้องคิดนอกกรอบแล้วก็หามุมใหม่ๆ อาจจะไม่ได้มีเวลาบรรยายเล่าให้ฟังทั้งหมดแต่จากที่เห็น การทำ research การทำ demand driver ใหม่ๆ ที่ทางทีมคุณก้านเนี่ยได้กำลังพยายามที่จะ transform เมืองของกะตะกะรนเนี่ยให้เป็นทางด้าน wellness health แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวจุด attraction ใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับ บางท่านที่อาจจะยังไม่ได้ทราบข้อมูลตรงนี้มากอาจจะติดตามนะครับในส่วนของโครงการ The Beach กะตะพลาซ่าครับผม
ที่นี่ภูเก็ต ที่ของคนรักภูเก็ต